นะ2ตัวล่างนะครับผมเอาสถิติตรงไหนมาดูผมดูอย่างนี้นะครับ5เนี่ยตรงนี้นะครับจำได้ไหมที่ผมบอกว่า0เนี่ยลงล่างครับที่ผมทำอักษรชี้แบบนี้นะครับ0ลงล่างนะครับเราตั้งตรงนี้เป็น0นะครับแล้วเอา5มาประกบนะครับก็คือ50 05เนาะงวดนี้ผมให้เข้าผมจำได้นะครับพอออก05ปุ๊บงวดต่อไปครับ ทีเนี้ยจากเอาข้างบนเนี่ยมาลงข้างล่างทีเนี้ยเราจะเอาข้างล่างไปลงข้างล่างเหมือนกันก็คือเอา5กับ0เด่นไปตัวหนึ่งนะครับก็คือ51ทีนี้พอเอาข้างล่างไปลงข้างล่างปุ๊บงวดต่อไปครับเราเอา06ตัวท้ายตรงนี้ครับไปลงข้างล่างต่อก็คือ0กับ6มาตัวหนึ่งลดแต้มเพิ่มแต้มเป็น0507งวดนี้ผมให้เข้านะครับเอานี้ไปลงล่างทีเนี้ย พอเอานี้ไปลงล่างปุ๊บเอานี้มาลงข้างล่างต่อนะครับ7กับ0ทีเนี้ยมันไม่มาแล้ว เพราะมันเอาบนมาต่อเนื่องกัน2งวดเลยเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้นะครับถ้าข้างล่างนะครับผมให้นะครับเด่น8รอง4นะครับงวดนี้นะครับเด่น2ตัวนะครับก็คือ8กับ4นะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะงงผมเขียนตารางให้เลยดีกว่า พี่คิดง่ายๆนะตามนี้นะเลขไหนที่อยู่ในตารางเลขนั้นมีโอกาสออกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้นะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับเด่น8รอง4 8 4 9นะครับ7มาเบิ้ลแล้วผมจะฟันว่าดับไหมผมจะไม่ฟันว่าดับแต่ผมจะให้เป็นเลขที่ต้องระวังนะครับผมจะไม่ฟันว่าดับแต่ผมจะให้เลขที่ต้องระวังนะครับทีนี้เรามาดูครับพี่หวยรัฐบาลไทยนะครับเขาจะออกเลขที่มันยังไม่มาอย่าง6เนี่ย1 2 3 4 6เนี่ยมาถึง4งวดแล้วนะทุกคน6เนี่ยมาถึง4งวด7เนี่ยมา2งวดติดมาล่างขึ้นบนมาบนลงล่างงวดนี้ก็มีโอกาสลงล่างกันแต่น้อยนะครับผมจะให้เป็นตัวระวังส่วนอีก1ตัวนะครับ7 8 9เนี่ยมาหมดแล้ว6มาแล้ว6 7 8 9มาครบแล้วเหลืออะไรครับพี่ที่ยังไม่มานะครับ2 2นะ แล้วก็7ที่ผมให้ระวังผมจะใส่ไว้ในนอกตารางเลยนะครับ7 8 9ตัวเดิมครับพี่ ในตารางก็ยังมี7 8 9เหมือนเดิมครับแต่ครับผมจะให้ดูในตารางครับพี่ว่าหวยในตารางเนี่ยพี่เห็นเลขอะไรนะเอางี้ดีกว่าพี่ เห็นในตารางแล้วคำนวณได้เลขอะไรไหนลองคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อย คิดว่าเลขอะไร 8กับ4นะครับ8เด่นรอง4นะครับ8เด่นรอง4เนาะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะให้ดูตรงนี้นะครับงวดที่แล้วเนี่ยออก89 87เนาะ89 87นะครับแล้วก็64นะครับงวดนี้นะครับ89นะครับ ลดลงมานะครับจาก89ให้ระวัง นะ ให้ระวัง87นะครับ87 1หางลอง4นะครับเรามาดูนะ4ตรงนี้เขาออก46ไปแล้วนะครับเราจะเพิ่มแต้ม ลดแต้ม46นะครับก็คือลดแต้มเนี่ยมันจะเป็น45ใช่ป่ะ45ใช่ป่ะ45 65 63ใช่ป่ะในตารางไม่มีในตารางมีอะไรพี่ เพิ่มแต้มเป็น4เลยครับ47เพิ่มแต้มในตารางก็คือ47นะครับมันจะเพิ่มแต้มลดแต้มอยู่อย่างนี้แหละพี่ดูนะ51มา50นะครับ51มา50 69ไป75มันจะเพิ่มแต้มอยู่แต้ม2แต้มประมาณนี้60ไป70เห็นไหมครับ64มา60เห็นไหมฮะมันจะแบบเพิ่มแต้มลดแต้มอยู่แค่ไม่เท่าไหร่นะครับคือจะทิ้งคราบตัวเก่าไว้จะทิ้งคราบตัวเก่าไว้นะครับ87 47 87มาจากตรงนี้47มาจากตรงนี้9ครับ94 87 47 94นี่คือหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ นะครับส่วน2ในตารางเนี่ยผมห้อยตูดไว้เลยนะครับห้อยตูดไว้เลยให้ห้อยตูดไว้ให้เป็นตัวระวังนะครับ ระวังครับงวดนี้ระวัง2นะครับระวัง2นะครับ2เนี่ยมันจะโผล่มาจับคู่กับเลขเก่าก็คือ28 29เนี่ยระวังให้ดีนะ28กับ29ระวังให้ดีแต่ผมให้ระวัง29นะครับ แค่นั้น3ตัวงวดที่แล้วออก7 8และ9งวดนี้ผมให้ระวัง8 4 7ดูนะ ให้ระวังงวดนี้นะครับ3ตัวเฮียตี๋นะครับให้ระวัง8 4 7ก็คือ8ตรงนี้4ตรงนี้7ตรงนี้7 8 9ออกไปแล้ว7 8 9ออกไปแล้วถ้า9ซ้ำให้ยกอีกหางหนึ่งนะครับเป็น9เด่น แถวแรก นะครับเป็น9ตัวแรกเนาะ9 4 2 นี่คือหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่1ธันวาครับ คำนวณโดยเฮียตี๋คนรักหวยครับชอบ2 3 4มากครับเฮียจัดไปครับถ้าพี่ชอบพี่ตามได้เลยครับ ผมบอกไว้ก่อนนะในตารางเนี่ยมันคือสูตรที่มันเข้าทุกงวดเนี่ยมันเข้าอยู่ในตารางนี้นะครับ947สวยไม่ชอบ2จัดไปครับพี่ เลขในตารางนะครับเป็นเลขที่มีโอกาสมากที่สุดคือผมจะไม่ใช้ว่าผมจะไม่พูดแล้วกันว่ามันแม่นขนาดไหนแต่ให้พี่ไปย้อนดูก็ได้ไปหาตาม YouTube ก็ได้มีครบทุกงวดเลย YouTube ก็ชอบเอาข่าวไปลงนะครับ พี่เอาไปดูได้เลยนะครับว่าเลขตารางเฮียตี๋เนี่ยสามารถเข้าได้ติดต่อกันเป็น10 งวดนะครับคือเข้าต่อๆกันเลยอ่ะเป็น10 งวดนะครับ3ตัว3ตัว3ตัวคืออยู่ในตารางแทบจะทุกครั้งนะครับบางงวดถึงขั้นว่ารางวัลที่1นะครับออกในตารางทุกตัวนะครับก็มีนะฮะเพราะมันคำนวณจากเลข6ตัวครับพี่ผมวันนี้ครับวันที่1ธันวาคม65นะครับเฮียตี๋คนรักหวยขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ เฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคนทุกท่านเนาะนะครับรับทรัพย์รับโชคทุกคนทุกท่านหวยรัฐบาลไทยเฮียตี๋ให้แล้วณวันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะใครที่ตามได้ก็ตามเนาะหรือว่าใครที่จะดูเพื่อเป็นแนวทางแต่ผมบอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่มาใหม่นะครับอันดับแรกเลยดูไลฟ์สดนี้ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดการคำนวณมันมีเข้ามีหลุดผมตั้งสถิตินี้มาเนี่ยคือเรามาดูก่อนว่าอดีตเนี่ยเราผ่านมาแล้วเราให้ไปแล้วมันเข้าหรือเปล่ามันแม่นหรือเปล่าอดีตนะครับมันจะบ่งบอกถึงอนาคตเนาะนะครับอดีตมันจะบ่งบอกถึงอนาคตว่าปังหรือแม่นหรือไม่แม่นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วควรศึกษาให้ดีศึกษาให้เยอะแล้วดูให้มั่นใจก่อนนะครับวันนี้นะครับเฮียตี๋คนรักหวยก็มาให้แนวทางพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้กล่าวสวัสดีทุกคนท่านกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่าน